มาถึงแล้วนะครับกับ RXT X RS 300 นะครับ ตัว ปีล่าสุด 2020 นะครับ นี่เลยหลังจาก ให้ทางโชว์รูมเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ วันนี้ก็ ไปรับกลับมาแล้วไปนะครับ ผมว่าจะ เอาไป run-in มันต้อง run-in ก่อน เดี๋ยวไปลอง run-in อ้อมทุ่นดูในบ่อดูนะครับ หน้าตาถือว่า ดูดีมากครับ เรือยังใหม่กริบไม่เคยลงน้ำเลย ลำแรก ในไทยด้วยนะครับ นี่เลย มาที่นี่เลยครับ สนใจมอเตอร์ฟิลเลย มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะ เอาเจ้านี่ครับ RXT 300 ตัว ล่าสุดของปี 2020 ไปลงน้ำเพื่อรันอินกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า อะไรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามมาตามมา
เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ ก็ เป็น เบนซินนะครับ เบนซิน 95 เดี๋ยวเติมไปเพื่อใช้ run-in ก่อน ไปกัน มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้เด็กไปปลดเชือกก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะถอยลงไปดูนะครับว่า 2020 มีอะไรต่างจาก ตัวก่อนบ้าง นี่ครับ วันนี้เรามาที่นี่เลย เดี๋ยวเราจะ run-in ก่อน แล้วก็อ้อมทุ่นเล่นดูนะครับ
ไปเดี๋ยว วันนี้นะครับ เราจะมาลองตัว RXT X300 ปี 2020 นะครับ ลงน้ำครั้งแรกเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นไงบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่า เดี๋ยวจะขอรันอินเรือกับ ทดสอบดูระบบต่างๆก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเติมมาก็คือจะ หน้าจอสวยครับ หน้าจอมีวัด มีเข็มทิศบอกนะครับมีทิปแล้วก็มี กิโลฝั่งนี้จะเป็นน้ำมันนะครับแล้วก็นี่เป็นรอบเป็นความเร็ว นะครับแล้วก็มีเวลามีตัวนี้ก็คือปรับ IBR ด้านหลังปรับองศานะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็น ขึ้นเตือนต่างๆนะครับก็ อย่างเช่นน้ำมันหมดหรือว่าเกียร์ความร้อนก็ถือว่าหน้าจอตัวนี้สวยนะครับ แล้วก็ลำโพงจะอยู่ด้านนี้นะครับซ้ายขวาเลย นี่นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นกล่องเก็บของนี่นะครับ กล่องใหญ่ก็จะต้องเปิดตรงนี้เปิดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ด้านท้ายเรือตัวนี้นะครับ ด้านท้ายเรือตัวนี้จะเป็น2ที่นั่ง ก็จะเป็นพรมลายใหม่นะครับแล้วก็ จะมีที่ยึดอุปกรณ์ตรงนี้ คล้ายๆรุ่นเก่า นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแบบสั้นๆก่อนนะครับส่วนอัตราเร่งกับกำลังเครื่องเนี่ยจะขอยังไม่พูดถึงเพราะว่ายังไม่สามารถกดเต็มได้เพราะว่ายังรันอินอยู่แต่ว่าเสียงท่อไอเสียเนี่ย จากที่เร่งเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เสียงท่อไอเสียค่อนข้างจะ นุ่มพอสมควรนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยแล้วก็ถามข้อมูลจากช่างเทคนิคมาเนี่ยก็คือว่าตัว water box หรือตัวท่อไอเสียเนี่ย มันมีขนาดใหญ่กว่าตัวเก่านะครับ ก็เป็นไปได้ว่าที่อาจจะทำให้เสียง ดีขึ้นทุ้มขึ้น อะไรประมาณนี้ ก็เป็นรีวิวสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ